สรุปเราไม่ได้ถ่ายนะเพิ่งมาถ่ายวันนี้เราจะทำส้มหมูนะครับส้มหมูครึ่งกิโล หนังหมูครึ่งกิโล แล้วก็ใส่กระเทียมประมาณ5หัวแล้วก็เกลือ2ช้อนโต๊ะหลังจากนั้นก็คลุก เคล้าให้เข้ากันนะครับประมาณ 5-10 นาทีนะครับ
จนเหนียว
จนปกติเนื้อเขาจะเละเราคั้นหรือเคล้ากันเนี่ยให้จนเหนียวแล้วก็จนแข็งนะครับ
เริ่มจะเหนียว เริ่มจะเหนียว
ถ้าเหนียวแล้วคือใช้ได้นะครับ สูตรนี้เราใส่ข้าวไหมครับ
ใส่ ใส่ข้าวเหนียว
ระหว่างรอเอาข้าวมาใส่นะครับ เดี๋ยวทวนอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะมีหมูเนื้อสันบดละเอียดนะครับครึ่งกิโล มี หนังหมู ครึ่งกิโลก็จะเป็น1กิโลนะครับ แล้วก็เกลือ ประมาณช้อนถึง2ช้อนโต๊ะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวข้าวเหนียวใส่ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวจะดูกันต่อไปนะฮะ ทำแหนมหมูไว้ทานนะครับเพราะซื้อก็ราคาค่อนข้างที่จะสูง ข้าวเหนียวแล้วก็ ประมาณ1หยิบมือหรือ2หยิบมือนะครับเอาไปใส่น้ำ ให้แตก แล้วก็เคล้า คลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของข้าวตัวนี้จะทำให้เนื้อหมูเรามีรส เปรี้ยวนะครับ ต่อไปก็จะใส่หนังหมูนะครับหนังหมูนี้เรา ลวกให้สุกเสร็จแล้วขูดเอาไขมันที่ติดกับหนังออกให้หมดแล้วก็ หั่นให้ละเอียดนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ โอ้โหหนังหมูกับอันนี้คือพอดีกันเลย
อย่างละครึ่งโล
พอคลุกเข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะ นำใบตองมาห่อนะครับเดี๋ยวขั้นตอนการห่อเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็ปั้นเป็นก้อนนะครับแล้วก็ ดูวิธีการห่อนะครับ ฉีกใบตองประมาณ 2-3 ชั้นนะครับ เราก็จะได้นี่ครับ1ห่อ ใบตองก็สลับหัวท้ายนะครับ อย่างหนึ่ง นี่ครับเราก็จะได้แหนม นี่ครับ หลังจากที่เราได้แหนมหมูแล้วนะครับเราก็จะห่อมาประมาณนี้นะครับแล้วก็เก็บไว้ใส่ไว้ในถุงนะครับเพื่อให้เขา เป็นก่อน